สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนครับ
กาแฟ หากาแฟ
วันนี้เรามาทำฝุ่นอีกแล้วดูสิ แต่บรรยากาศนี่
ลองเมือง
น่ากงจริงเลย อยู่อนามัยนอกเมืองครับ สาขาสอง <laughs> บ้านหลักวอ นี่ ท่านผู้ช่วย ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสองท่านเลย <laughs> อ่ะควบคุม control โดยเสียบอมเหมือนเดิมครับ อ่ะกดไป ดินก็แข็งครับหน้านี้นี่ฝั่งเรานี่ไม่โดนฝนเลย ท่วมแต่เขา ไอเรานี่แห้ง
เราทำตามงบ ได้ตรงไหนก่อนเราก็ได้ เอาเลย ก็วาง ผมจะเอา คือวางแบบนี้ก็แต่เหล็กขึ้นแล้วก็รถแบบ ครับ
ก็จะขูดยากหน่อยๆครับเพราะว่า
นายกยกไป พื้นพื้นนี่แหละ
พื้นนี้ก็ หมื่นกว่าอยู่แล้วเนี่ย
ถ้าดูไปน่าจะประมาณ
เกือบสองหมื่นหรือมั้ง
หกคิวพอดีอ่ะ หกคิวมันก็เจ็ดเจ็ดเจ็ดพันเจ็ดพันกว่า
ก็เอาประมาณนี้แหละไม่ต้องได้สิบห้าเซนเต็มหรอก
ต้องต้องเอาดูดูสเต็งมันด้วย
ใช่
มันมีคนมาเสนอ มิกเยอะอยู่
อ๋อ
ไอ้
เออ
ตอนบ้านนั้นน่ะโอ้โหมาเสนอลดราคา
<laughs>
เราว่าโอ้ มาลดราคาแข่งกัน
ถ้าเราทำบางกลัว ทำเหลือรถดินรถอะไรเข้าข้างหลังมันเข้าไม่ได้
ต้องขนาด
เออ
อ่าอ่าอ่า ลดแล้ว เราก็ใช้สเต็งดี ถ้ามันมีทำทำไปทำกิจกรรมไปเราก็ แต่ว่าก็จะก็เสียนิดหนึ่งที่ถูกที่ผมว่าเนี่ย ในที่ประชุมที่เขาที่เขาต้องการเนาะมันเงินเขาเนาะ ความเป็นส่วนตัวนิดนึง ก็ก็ก็ ได้ประโยชน์มากกว่า ยาว ครับ แต่ที่ผมเห็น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 คนอยู่นะ ในตาเราไปที่มา อย่างน้อยๆก็ก็เท่ากันเลยพี่ ได้ต่อกันมาเลยเท่ากันเลยแต่นี่ขอให้แค่มันสูง คล้ายๆ
อ่ะดีนะบรรยากาศเนี่ย
ถอน
น่าถอน
มีอะไรขาดเหลือ
<laughs>
โมมาลากเหลือ เรามี
เอาก่อนเหรอ
เพราะว่ามีอะไรขาดเหลือจะเอาเลยพี่ร้านเลย
ฝุ่นช่วงนี้นี่ฝุ่นล้วนๆเลยทำงานนี่มีแต่ฝุ่น
ยกมาละ
จะจะจะอะไรก็เอามาเลยเหรอ
ตอนแรกกะว่าจะเอารถดำมานะก็เลยเอ๊ะมาดูที่ก่อน พรุ่งนี้นี่ บ้านละเอ้อเหมือนเดิมบ้านน้ำขุนครับ ลอกบ่อปลาอีกแล้วขนย้ายอีกแล้ว ช่วงนี้นี่รถเราแทบจะไม่ได้หยุดเลยนะ แม้แต่เวลาซ่อมก็ยังจะไม่มีเวลาซ่อมเลย พอดีเงินมาก
รางวัลมาแล้ว
็ นั่นนี่ อยู่ๆเขาก็เอาเงินล้านมาให้
เงินล้านมาให้นะเงินล้าน
โอ้
เงินล้านน้อยนะเงินล้าน
<laughs>
ไม่ได้แม่เจ้าจะเอาลูกอีก เรื่องอะไร
เงินล้านมาก็ไม่รู้จะ ซื้อเลขอะไร บทมันจะได้ก็ใบเดียวก็โดน <laughs> ไอ้นี่ สิบกว่าใบแล้ว งวดนี้ ก็บริจาคไปก่อนทำทุนไปก่อนฝากไว้ก่อนนะ แต่ถอนตอนไหนยังไม่รู้เลย
วันนั้น ซื้อไปกับ เสานี่แหละ
ช่วงนี้มีงานเก่าครับ เทพื้นก่อน อ่ะก็ฝากกดติดตามนะครับ